สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นไทยเช้าก็คือเลขจาก ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาราชการนะครับรอบเช้าก็คือ สิบโมงห้านาทีนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละสี่รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเช้าก็สิบโมงหุ้นไทยเที่ยงก็เที่ยงครึ่งหุ้นไทยบ่ายก็บ่ายสองโมงหุ้นไทยเย็นก็สี่โมงสี่สิบนาทีเป็นเลขของช่องเก้าเท่านั้นนะครับใครจะเอาไปใช้ช่องตลาดก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะออกใกล้เคียงกันนะครับเลขมันอาจจะ ขยับไปนิดๆหน่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับมีโอกาสถูกบ่อยอยู่นะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยอย่าลืมกดติดตามนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะจดไปเลยนะครับภายนี้นะเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหุ้นไทยเช้าเด่นสี่กับห้าเน้นที่ห้านะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเรียงกันไปเลยนะครับเรียงกันไปเลยนะครับ เน้นที่ห้าก็ดูที่ห้านะครับห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดอันนี้เด่นนะครับอืมไปกลับด้วยนะ ห้าหกหกห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ในสีที่สีเขียวที่เด่นสีขาวก็คือตัวรองใครชอบตัวรองก็จัดไปมันชอบมาออกตัวรองนั่นแหละประมาณนี้เน้นทางไหนมันจะหนีไปทางอื่นประมาณนี้นะครับอ่ะพิจารณาดูก่อนนำไปใช้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็พบกันใหม่รอบเที่ยงนะครับสำหรับรอบเช้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้เช้านี้ก็ขอให้ โชคดีนะครับสาธุสาธุขอให้ออกตรงกับที่เขา จัดมานะครับช่องเก้านะอ่าครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ